สวัสดีอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้องครับ มาฮอดหม่องสอนฮวกแล้วครับพี่น้อง บาดนี้มาเด้อ มาเบิ่งสอนฮวก ลูกๆหลานๆ น้องนุ่งทีมงานเพิ่นมาตั้งแต่พุ้นละ ทางระยองชลบุรีพุ้นละ เพิ่นสิมาสอนฮวกไปแกง แกงนี่ละ แกงมื้อแลงนี่ละว่าซั่น เอา ผู้ใดละสิสอนบาดนี้มา เตรียมการ มาพี่น้องมาเบิ่งสอนฮวกนำกันครับ เอาไป ผู้ใดสิสอนบาดนี้ นี่บ่ โอ้ ผู้สาวผู้ตัวสอนนี่ ไป ผู้สาวสอนฮวกแน่ ยังคือลงไปจุ่มขี้ดินแล้วซิดออกไหมหั่น เว้ย มันก็ขี้เหอะละบาดนี่ ตายแล้วบาดนี่ โอ้ย มันแม่นบ่
เป็นอยู่บ่ มันเป็นอยู่บ่
แล้วแต่สูเด้อ สูผู้ใดสิเลือกให้สูอะ เอาลงมันกลัวมันนั่น เอาลงไปอีก เออ ให้มันลงไปในตี้คนก็ดี สอนฮวกยังได้อยู่ตั้งโคกพี่ เออ เอา มันสิได้พอถ้วยบ่สู แต่แม่นอยากมา เพิ่นเห็นในคลิปจารย์หลอยถ่ายลงมื้อนั้น เพิ่นว่าหม่องใดสอนฮวก พาหลานไปสอนแหน่เพิ่นว่า เออ ก็เลยเอาสูสอนเด้อ ซั่นดอกว่า ส่วนหมานบ่หมานแล้วแต่สูบาดนี่ ซั่นดอกว่า เอาก็ได้ตัวผู้เขาสอนเป็น บางทีอะผู้สอนบางทีละหั่น เอาไปเบิ่งไปลัดเบิ่งพุ้นทางพุ้น เกี่ยวไปทางพุ้น เกี่ยวไปทางคันแทนาพุ้น เออ สอนเขาแต่กลางเว้ย ฮวกมันอยู่แต่ขอกไปได้ฮวกนั่น ไป นำไปเบิ่ง ก็ยังว่าน้ำเพียงขาเข่ายังว่า เอาเบิ่งดู เอา เอาบาทแรกไปเบิ่งดูบาทแรก ไปย่างไปเบิ่ง สิขึ้นหม่องใดกับขึ้นเอา ยกเบิ่ง กะฮู้ดอก สอนบาทแรกกะฮู้ดอกพุ้นน่ะ เออ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
แน่ เห็นแล้วว่าซั่น เออ ไปให้มันสุดพุ้น ตายบ่ เศร้าแหบๆ บาดนี่ มึงคือหาวแท้ อยากสอนแต่ฮวกนั่น เอา มึงลองเบิ่ง ว่าบาทเดียวเนี่ยน่ะ ถิ่มแยงแล่นอยู่นั่นนี่ โอ้ คือเมื่อยแท้ สิว่าอีกละ
ปิง
ตายบ่ สอนบาทเดียวก็พอว่าซั่นบาดนี่ หาวว่าซั่น ให้พามา อยากสอนฮวกว่าซั่นเพิ่นว่า เอาขึ้นปองใด ลากไปอีก พุ้นให้มันสุดพุ้น เออ ให้มันสมอยากมานะแม่เว้ย เอาเมือกะยากผู้เฒ่าเลือกอีกได้บาดนี่ เจ้าของเลือกเองว่าบ่สร้างได้ผู้เฒ่าที่สิเลือกให้บาดนี่
เอาขึ้นบาด
นี่ละขึ้น นี่ละ เออ เอา ค่อยๆ อย่าฟ้าวยกติล่ะ อย่าฟ้าวยก ให้น้ำมันไหลขึ้นซะก่อนจังยก เออ หยุดไว้ โจไว้ซะก่อนจังยกบาดนี่ นั่นละ มาบาดนี่มา เออ
โอ้ บักหลาย
นั่นนี่ เห็นบ่นั่น ได้บ่ซั่น
ได้บ่
เออ ก็ได้ตัวซ้ำนี่ โอ้ย มันว่าสิพอกินซ้ำนี่ หาเว้าแท้
จ้า อีก 2 บาทพุ้นละฮะ
นั่นดิ พุ้นน่ะ กบน้อยจนเป็นโต โอ้ เขียด เขียดจะน่ะ บุ้ย ไข่เต็มท้อง
กระปู กระปู
เอาแม่ เอาแม่ เอาคู่มา เอาส่วนใส่หน่อย ส่วนใส่ เพื่อนเลือกอยู่เฮือนพุ้น
นอน
อันเสือออกแน่ที่ละ อันงาใหม่ก็ดี เสือออกซะก่อน เออ เอามานี่กระปู
โอ้ย เร็วๆ ถอด
งาใหม่งาเมยสะออกซะก่อน
อู้จ้า ได้อู้อยู่
ตากแดดได้บาดนี่
อ้อมไปพุ้นเฮาแล้วก็มา
เออ เสือออก เสือออกซะก่อน จังเอาซุ่มนี่เขา
เขาสิสอน เขาสิลองสอนหัว
อุ้ย หัวกบนั่น นั่น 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 หัวกบนั่น เออ นั่นน่ะ หัวกบนั่นมัน
มันสิเป็นโต
เป็นขาไปแห้งแล้ว
โตใหญ่แล้ว
แมงกองแขน นั่นแมงกองแขน นั่นละแนวแซ่บ
สิเลือกอยู่นี่บ่
เสือออกแล้ว บ่เสืองาไม้ออกจังส่วนเขา ไปเลือกอยู่เฮือนพุ้น ให้เขาสอนตัวอีก
ปาด ได้กินอีหลีว่ะ คืออยากแต่
นั่นเด้ แมงละงอกละง่ำ อุ้ย ปลาเข็งน้อยใหญ่แล้วตัวนี้
มันหมานนี่
ปลาเข็งน้อยใหญ่
ปลาเข็งน้อยใหญ่แล้ว มื้อนั้นมันน้อยกว่านี้ มื้อนั้น ปลาเข็งน้อยใหญ่แล้วตัวนี้
ใหญ่แต่ตัวนี้มันติ
แม่น มื้อนั้นได้หน่อยนึงไหม อู้ ได้แต่กระปูคักแต่ว่า
เอาไปแล้ว
ปลาเข็งน้อยตัวใหญ่
เออ ปลาเข็งน้อยใหญ่แล้ว เอามา ส่วนวืบลงเลยโลด เปียๆ
แมงอีหยังน่ะบินไปนั่น แมงตับเต่าบ่
เอา นี่ เอา ถือ ผู้ถือคู่บาดนี่
มา
ไป ในบาทแรก ไปอีกบาดนี่
ลูกเคยกินอยู่บ่นี่
ตัวยาวๆ นี่มันตัวอีหยังเนี่ย
แมงกองแขนยังวะ
แมงกองแขนแล้ววะ
เนี่ย
เออ นั่นแมงละง่ำสั้นๆ น่ะ แมงกองแขนยาวๆ นั่น
อันนี้คือแมงละง่ำ
เออ แมงละง่ำน่ะ
ลูกแมงกะโซ่
เออ แมงกองแขน
ฮู้จักบ่แมงกะโซ่
แมงปอ
แมงปอ
เอ้า แม่นบ่
แมงกะโซ่
ไป ไปอีก ไป พุ้นมาได้สอนไป ฮอดพุ้นแล้ว เกี่ยวมา เกี่ยวมาพี่เด้อ บัดนี้เด้อ มันมีทางขึ้นนะนั่น เกี่ยวมาทางเก่าพี่ เออ ตีโค้งมาขึ้นรถ 10 ล้อนี่ ป๊าด จักหน่อยเพิ่นหว่านข้าวก็สิบ่ได้สอนแล้วล่ะพี่น้อง ตอนนี้ข้าวเพิ่นบ่ทันได้หว่าน เพราะว่าน้ำมันยังหลาย ต้องเปล่งน้ำออกซะก่อน ให้พี่น้องป้องปายมากินฮวกกินอาหารตามฤดูกาลซะก่อนว่าซั่น มาขึ้นหม่องเก่าเนี่ย เบิ่งดูบาทที่สองสิหมานบ่เนี่ย เอามาเบิ่งบาทที่สองสิหมานบ่ บาทสามบาทแรกบ่ ยกสูงหลายตี้ ตีนมันนั่น ไว้มาทางพี่ <laughs>
โอ้ย
สอนบ่เป็นดอกว่าซั่นว่า ขึ้นมาทางเรียบๆ พี่ จะขึ้นไปที่ทางกันก้อนหญ้านั่น เอา หมานบ่ บาทสอง อู้ย แมงเต่า แมงอันนั้นน้อย แมงดา โอ้ หมานเว้ยบาทนี่ พอ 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 หมานแล้วบาดนี้ หมานแล้ว อุ้ย กบ นี่ นี่น้อย หัวกบเป็นบ่นี่ สอง
เออ นี่ตัวนี้
นี่ นี่ สองเลยนี่ เอาง่าไม้ออกก่อน
กะปูนี่เด้อ เอา อู้ ไปแกะกินกับตำบักหุ่งนี่
แม่น นี่ คักเลยนี่ อู้ แมงอันนี้ใหญ่นี่ นี่เด้ แมงดา แมงดาเห็นแล้ว
ตายแล้วดา จ้ามึง
บ่ แมงดา แมงดา เอา เก็บอันนี้ออก
น้องอยู่ด้า บ่มีผู้สอน
มา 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 ผู้ถือคุ นี่หัวกบนี่ นั่น
อ๋อ
นี่อันนี้แมงดาครับ แมงดาอ่อน
เออ แมงดาอ่อน
นี่เป็นแนวนี้
แม่น แมงดาอ่อนเด้
แมงดาอ่อน
เอา นี่
คือเก่า
ซากออกก่อนซุ่มนี่
ด้านกูเศร้าหอยแหบเลย
เอาเจ้า สู้สิ
เอาปลาอิหยังก่อนหั่น
ปลาหมอคางดำ
เออ ปลานิล
ปลาหมอคางดำ ปลาหมอคางดำ
ปลาหมอ ปลาเข็งน้อยใหญ่ ปลาเข็งน้อยใหญ่แล้ว
เอาอยู่บ่ เพิ่งปล่อย
ปล่อย
เออ ปล่อยมันโลด ไปจะไปกินจังได๋ปลาเข็งน้อยๆ นึง นี่แมงกองแขนใหญ่นี่
บ่ อันจุดประสงค์บ่ได้มาเอาปลาไง
เออ มาเอาฮวก
เอาฮวกครับ
กับแมงละงำ อู้ แมงกองแขนหลายแต่ว่า
โอ้ ฮ้อนแดดเด้
จับบ่ได้เด้อนี่ เอา ซ้อนเข้ามาหน่อย ซ้อนเข้ามาหากัน
บ่ อัน
เอาเมือบ้านน่ะผู้เฒ่าเลือกโลด เอา นี่ปลาเข็งน้อยปล่อยมันโลด
ปูน้อยครับ หลายหลาย
เอาซ้อนเข้ามา เขาฮ้อนแดด
ปูน้อย
เอาซ้อนเข้ามาบัดนี้ เอาคูมา ใส่โลดนั่น สนุกเลือก ผู้เฒ่าเมือฮอดเฮือน แต่เปิดน้ำใส่กะละมังแล้วก็เลือก เอามาคู คู
ผู้ใดน้องสิมาเลือกเนาะบัดนี้
เอ้า บ่เกินยาย
เปิดน้ำใส่กะละมังแล้วเลือกเอาบัดนี้
อีกอยู่บ่ อีกบาทหนึ่ง
เอาอีกบาทหนึ่งบ่ เอาแถม แถม
แถม
แถมอีกบาทหนึ่งนี่ ลากกลับเมือหม่องเก่านี่ เข้าไปกลางๆ พุ่นบาดนี่ บาทสุดท้ายบาดนี่ สอนกลับไปหม่องว่าแต่หม่องเก่านี่ล่ะ มา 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 มาเบิ่งดูบาทสุดท้ายสิหมานอีกบ่ พอได้แกงใส่หน่อไม้ส้มใส่ผักอีเลิศ ว่าไอ้สอนขึ้นไปแย่บ่ไป มาแต่ทางพี้ละ <laughs> เอาอีกบาทหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่า เอาไปกินพอหายอยาก
พุ่นไหม ไปพูดออกมา
เออ เอา พอแล้วขึ้นมานี่นี่ ปล่อยมานี่ หยุด อันนี้นั่งนี่นั่นมา อย่าเข้าไปขี้เหงื่อ อย่าเข้าไป
อย่าเข้าไป คืน คืน
มานี่ ขี้เหงื่อได้นั่น
บ่ไหวแล้ว
เออ บ่ไหวแล้วก็พอได้มากิน พอหายอยาก
คืน คืน อย่าไปชวน
เออ ขึ้นมาบัดนี้ อุ้ย กะปูได้บักหลายเลยน้อยเอ้ย ปื๊ด บังนี่แฮงจังบัดนี่
อิหยังจัง
จังสิรู้เลย
ได้หลายดิ
เออ เอาจังสิรู้เลยบัดนี้ กบ หัวกบ อุ้ย หัวกบตัวใหญ่เลย ป๊าด แม่งของแขนอย่าถิ่มมันเด้อ
กูสิตาย
อู้ย กบ กบ กบ
เอ้า
กบ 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 กบ
ไปลูก ไปหาอยู่ไปลูก
เอามากะคู มากะคูมาพี่ ผู้ถือกะคูก็จะไม่น่าเอามาเว้ย เอา
ปูน้อยแม่ไปกินตำแน่ไอ้แดง
นี่ สรุปยอด สรุปยอดวันนี้สอน 3 บาท
อุ้ย เซางาบงาบ
เซางาบงาบ สูอย่าหาวบาดนี่ สูอย่าหาวบาดนี่ อย่าหาวใส่สอนฮวกบาดนี่ จังบ่ อู้ แมงของแขนหลายหน่อยเนาะ เนี่ยมันเสียบเลยแมงของแขน
เมื่อยปานน่ะบ่
ห่วย ลองมันแค่บาทวะ
โอ้ เสียบเลย
เออ เอามาใส่
โอ้ มันกัดเนี่ย มันกัดข่อยเบิ่งดิ
ว้าย กัดได้เลือดออกได้ ทันตัวใหญ่นั่น
นี่กระปูน้อยนะ
ปากมันคมจะได้หั่นเอามา
แต่ว่า แต่ว่าอันมัน คันมันอันนั้นมันเป็นตัวหยังนี่
เร็วเร็ว เร็ว
เร็วๆ ได้ เขาฮ้อนแดด เขาฮ้อนแดดได้เร็วได้เขาว่า เออ เอา ส่วนขึ้นมาได้หลายเติบอยู่ดอก เอามือเลือกเอาอยู่เฮือนนะพุ่นน่ะ เอา โอเค
มันม่วนอยู่เด้ ว่าเฮาลงมันบ่คึม
เจ้าว่ามันมีฮวกบ่นี่
บ่มีก็ส่วนไปโลด บ่มีจังได๋ เพิ่นขาวๆ อยู่
โอ้ย ฮวกอีหยังอัน
ฮวกซะมาปี
เอากินมันไปซื้อแล้วว่ะ
เออ เอา นี่ๆ แมงของแขน
มันบ่แดดแล้ว จะส่วนให้มันเบิดนั่นติอีกบาทหนึ่ง
นี่
ฮวกเขียดขาค่ำ
อันนี้เมื่อย
นี่แมงของแขนนี่
เอาอีกเทื่อนึง เอามันบ่แดดน่ะ
เบิ่ง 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 มานี่ มานี่ มืออาชีพ
นี่ เดี๋ยวแมงของแขนตัวนี้ นี่ นี่สองตัวแล้วนี่พี่
เอาอีก
นี่แม่นเนี่ยมันแสบนี่
เอา
เออ
เอาอีกบาทหนึ่ง
เอาอีกบาทหนึ่ง เอาน้อง นี่ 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 นี่
บ่ บ่ เดี๋ยวข่อยสิพาเฮ็ดนี่
เอาตื้นๆ นี่
เบิ่งแน่ติ
มันบ่ได้เรื่องดอก
เอาไปเอาออก เขาเสียอีกบาทหนึ่ง
จะสิไปผู้เดียวติ
บ่ ก็ต้องมี อันนี้มัน โอ้ย กระจอก
เออ เอาไปลงเสียนหน่อยเบิ่งดู ปิดท้าย ปิดท้าย เอาไปเบิ่งดู เอาปิดท้ายอีกหนึ่งอัน ปิดเกมอีกหนึ่งรอบ ไปไป ลองเบิ่งเสือหน่อย สอนเองบัดนี้ ฮวกกบนี่ล่ะ ฮวกกบนี่ ฮวกกบ ตัวบักเอฟเลย
ลูกออด
เจ้าน้องมันกัดหางเจ้าของ กัดหางแล้วมันก็เป็นโตบัดนี้
บ่
เออ นั่นล่ะ
อุ้ย นี่ไง นี่โตมันได้นี่
เออ โตมันนะ เอา เห็นปะ เอางูมาพี่เด้อ หม่องเก่าเด้อ
ไหนมาอึ่งบ่มีหาง
เอ้า <laughs> ปิงอยู่ไสเด้อนี่ สอนมาแล้วๆ มันสิออกก่อน สอนมา สิมาปิงมาเปิงหยัง ออกบ่แล้วเนาะฮวกนั่น ออกบ่แล้วฮวกนั่น เกี่ยวมา เกี่ยวมา พอแล้ว มา ฟ้าวมา ฟ้าวมา แดดสิออกอีกแล้วนี่ เอาเบิ่งดู
มาดื่มน้ำ
บาดสุดท้าย เอาเบิ่งดู เอา หมานบ่บาดสุดท้าย มา มา ยกบ่ขึ้นเลยบ่ เออ หนักหรือเมื่อย หนักหรือเมื่อย ยกบ่ขึ้นเมื่อยแฮงว่าซั่น
ขี้ดิน
มา มา มา
เอาลง เอาลง เอาลงฮอดขี้ดิน
เออ เอาบาดสุดท้ายพี่น้อง บาดสุดท้าย
เสื้อมือโปร
เจ้าน่ะเสี่ยวเมียจะลงมาทำนะ
เอาอย่าบอกคนบัดนี้
หนักบ่
หนัก
เนี่ยมัน
มาขึ้นมา
นี่เบิ่ง ยายเฒ่ายกปึ๊บ
นั่นเด้ ใส่บาทสุดท้าย
มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน
บาทสุดท้ายบาดนี้
ลุ้นกัน
เออ
ลุ้นกันพี่น้อง
หวนลงมา หวนลงมา
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
โอ้ หลายกว่ามันอีหลีเว้ย
พู้น อันนี้ พู้นน่ะ เป็นจั่งใด
อุ้ย บ่มีหญ้าพร้อมเนาะ
โอ้
เอาวางลง วางลงซั่น
เข็งหน่อยไหมพี่หลาน
โอ้ สั่น สั่น สั่นก่อน สั่น มากองกันก่อน
ลูก ลูก ไปอยู่พุ้น ว้าย
เออ
ระดับเนาะ
ลูกไปอยู่พุ้น
เอา หมานของเพิ่นอยู่ดอก พุ้นน่ะ ฮวกกบ
ตกหนองน้ำเลย
อึ๊บ นี่ ฮวกกบ ฮวกกบ
อาชีพเก่า
เอา เก็บบัดนี่กระปู
หมานอยู่
มือโป
กระปู เออ แม่มึง
สิตาย
เออ แม่มึงหนีมือกู เอากระปูออกก่อน
ระวังปีงเด้อ
เออ แม่มึงกระปู
ปีงอีหลีบ่
อุ้ย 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 โอ้ย บ่มีปีงนะน้องนี่
บ่มีจังได๋แล่นขึ้นอยู่ว่างหั่น
ดองแดงดองแดงแล้วบ่
เอา
อุ้ย ขี้ตมหลาย
เอาซะก่อนแม่ห่วย
เอาเบิดอันเป็นหยัง
โอ้ย ผู้ใดสิไปเลือกให้เจ้า เอามาแม่กระปู
หลาย
นี่ได้อันวิธีการเบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้สิว่าก็สิเอามาเบิดถีบก็สิว่าตัว
เอาไปฮอนในน้ำก่อน
เอา เดี๋ยววิธีการจังซี่เด้
จังได๋ล่ะ
เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดให้เบิ่ง
กูเก็บออก
พอแล้ว
เก็บออกเบิดแล้วเด้อ
เออ เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดให้เบิ่ง
นั่นๆๆๆ กบ กบ เอากบมาก่อนนะ มันสิออก
วิธีการ วิธีการเด้อครับนี่ เอาขี้ดินออก แยก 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 แยก
บ่แยกหรอก มีแต่งานหัวหญ้า
นี่เบิ่ง แยก เอาลงมา เอาลงมา บ่ต้องย้านปิง
แม่งเลย
จับให้มันไปตรง นี่ จังซี่ มือ เอา ซาวเลยครับนี่
ซาวออกบัดนี้
ซาว
ซาวหญ้าออกตัว
เออ ซาวหญ้าออก
เบิดบาดนี้ฮวก
ฮวกไปเบิด
ไปเบิดแล้ว
ซาวหญ้าออกก่อนเร็วๆ แดดไล่แล้วได้บาดนี่
เออ ฟ้าวได้พอนี้ได้นี่
เออ เนี่ย
นี่
ยังเลย
โอ้ย กระปู กระปู โอ้ยเขานะ คู่ก็มียังไปถิ่มใส่หม่องเก่าอยู่ เอามาหยังสันคู่นี่ เอาพี่น้อง คลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับ พอแล้ว พอแล้ว แดด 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 สอนฮวกพี่น้อง สอนฮวก